กษัตริย์ผู้ครองเมืองพาราณสี พระนามว่าท้าวพรหมทัตมีมเหสีทรงพระสิริโฉมงดงามพระนามว่า สุวรรณอัมพา และพระโอรสพระนามว่า ลักษณะวงศ์ วันหนึ่ง ทั้งสามพระองค์เสด็จประพาสป่า นางยักขินีเกิดชอบท้าวพรหมทัตจึงคิดกำจัดมเหสีและพระโอรส นางยักษ์จึงแปลงเป็นกวางทองมาล่อให้ท้าวพรหมทัตไล่ติดตามจนพลัดกับเหล่าเสนา จากนั้นนางก็แสร้งทำดีโดยการกลับร่างเป็นยักษ์ แกล้งเล่าความเท็จว่าพระมเหสีเป็นคนวางแผนให้ลวงท่านมาฆ่า แล้วนางยักขินีก็แปลงเป็นนางงาม พร้อมกุเรื่องว่า แท้จริงตนนั้นได้รับพรวิเศษจากเทพพยดา ทั้งพวกยักษ์และผีป่าจึงเกรงกลัว จากนั้นก็อาสาจะไปส่งท้าวพรหมทัตจนถึงเมือง ด้านท้าวพรหมทัตนั้น หลงในเสน่ห์ของนางยักษ์แปลง รู้สึกโกรธแค้นนางสุวรรณอัมพาเป็นอันมาก จึงตรัสสั่งให้นำไปประหาร ลักษณะวงศ์อ้อนวอนขออภัยโทษให้แก่พระมารดา แต่ท้าวพรหมทัตไม่ยอม ลักษณะวงศ์จึงเศร้าโศกเสียพระทัยเป็นอันมาก และติดตามพระมารดาไปถึงสถานที่ประหาร ทรงกอดนางไว้ไม่ห่างทำให้เพชฌฆาตไม่อาจประหารได้ ด้วยความสงสารจึงพากันไปกราบทูลท้าวพรหมทัต แต่พระองค์กลับสั่งให้ประหารลักษณะวงศ์ไปเสียด้วยกัน ครั้นพระอินทร์ทรงทราบ ก็เสด็จลงมาช่วย บันดาลให้เพชฌฆาตเงื้อดาบค้าง ไม่อาจฟันลงได้ เพชฌฆาตจึงปล่อยทั้งสองพระองค์ให้หนีไปในป่า แล้วกลับมากราบทูลท้าวพรหมทัตว่า ได้ประหารเสร็จแล้ว ท้าวพรหมทัตจึงเสด็จกลับเมืองพร้อมกับนางยักษ์แปลง และได้นางเป็นมเหสี และพระธิดาพระนามว่า ทัศโกสุม ฝ่ายนางสุวรรณอัมพากับพระลักษณะวงศ์เดินทางระหกระเหินจนอ่อนกำลัง ขณะบรรทมหลับ ท้าววิรุณมาศขุนยักษ์มาพบ และบังคับนางสุวรรณอัมพาไปเมืองมยุราเพื่อเป็นมเหสีของตน โดยขู่ว่าหากไม่ยอมไปจะสังหารลักษณะวงศ์ซึ่งต้องมนต์สะกดหลับสนิทอยู่ นางจึงจำใจเดินทางไปกับขุนยักษ์ เมื่อตั้งสัตย์อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ไม่ขอมีพระสวามีอื่นอีกทำให้ประเวณีในร่างกายของนางหายไป แต่นางลวงท้าววิรุณมาศให้หลงเชื่อว่า เมื่อนางคลายความห่วงอาลัยในพระโอรสลงแล้ว ก็จะได้สมความปรารถนา ท้าววิรุณมาศดีพระทัยจึงสั่งให้เหล่านางกำนันเฝ้าดูแลปรนนิบัตินางสุวรรณอัมพาเป็นอย่างดี ส่วนลักษณะวงศ์ตื่นขึ้นมาไม่เห็นพระมารดา ก็เที่ยวร้องเรียกหา และออกติดตามจนพบนางทิพเกสรที่อาสมพระฤาษีมหาเมฆ พระฤาษีเล็งญาณรู้ว่าลักษณะวงศ์กับนางทิพเกสรเป็นคู่สร้างกัน แล้วบอกลักษณะวงศ์ให้ทราบเหตุที่เกิดกับพระบิดาและพระมารดา พร้อมทั้งชวนให้อยู่เรียนวิชาและเวทมนต์ต่างๆ เมื่อลักษณะวงศ์เล่าเรียนและฝึกฝนจนเชี่ยวชาญแล้ว จึงขอลาไปช่วยพระมารดา โดยสัญญาว่าเสร็จธุระแล้วจะกลับมารับนางทิพเกสร พระฤาษีจึงให้พระขันและศรเป็นอาวุธประจำกาย พร้อมทั้งเสกขี้ผึ้งเป็นม้าทรงสำหรับเหาะเหินเดินทางได้รวดเร็ว ลักษณะวงศ์ไปช่วยพระมารดาได้สำเร็จ สามารถสังหารท้าววิรุณมาศและได้ครองเมืองมยุรา แต่ยังมารับนางทิพเกสรไม่ได้ เพราะพระมารดาขอร้องให้ไปปราบนางยักษ์ที่เมืองพาราณสีก่อน ลักษณะวงศ์พร้อมด้วยพระมารดากรีธาทัพยักษ์ไปล้อมเมืองพาราณสี นางยักษ์แปลงอาสาออกรบ เมื่อเหล่าเสนาของลักษณะวงศ์ไล่จับ นางจึงกลับร่างเป็นยักษ์และถูกจับได้ พอมนต์ของนางยักษ์เสื่อมลง ท้าวพรหมทัตที่เริ่มมีสติ ก็ดีพระทัยที่ได้พบนางสุวรรณอัมพาและพระลักษณะวงศ์ตรัสสั่งให้นำนางยักษ์ไปถ่วงทะเล แล้วให้จัดการสมโภชทั้งสองพระองค์ และปกครองเมืองพาราณสีอย่างสงบสุขสืบมา ฝ่ายนางทิพเกสรเฝ้ารอลักษณะวงศ์มารับจนกระทั่งพระฤาษีวายชน นางเศร้าโศก เพราะขาดที่พึ่งถึงกับไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป โชคดีที่มีกินรีห้านางผ่านมาจึงช่วยไว้ แล้วพานางทิพเกสรไปอยู่ด้วยกันที่ถ้ำเป็นเหตุให้เมื่อลักษณะวงเดินทางมารับที่อาสมจึงไม่พบใคร แต่นางกินรีน้องสุดท้องช่วยพาไปพบนางทิพเกสรและได้นางเป็นพระชายา รวมทั้งได้ร่วมพิรมกับนางกินรีทั้งห้าด้วย หลังจากนั้นลักษณะวงพานางทิพเกสรเดินทางกลับเมืองพาราณสี เมื่อพักบรรทมระหว่างทาง มหิงสาวิชาธรมาลักพานางไป แล้วจันทาวิชาธรต่อสู้ช่วงชิงจนต้องอาวุธสิ้นชีพทั้งคู่ นางทิพเกสรต้องเดินทางไปในป่าเพียงลำพัง เทพพยดาสงสาร เกรงว่าจะได้รับอันตราย เพราะเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว จึงแปลงเป็นพราหมณ์นำแหวนมาให้สวมใส่ ทำให้ร่างกายของนางเปลี่ยนเป็นพราหมณ์น้อย หากถอดแหวนก็จะกลับร่างเป็นสตรีตามเดิม พร้อมทั้งบอกทิศให้นางเดินไปตามหาลักษณะวงศ์ ด้านลักษณะวงศ์เมื่อมนต์สะกดคลายก็ตื่นขึ้น ครั้นไม่พบนางทิพเกสรก็เฝ้าแต่เศร้าโศก เที่ยวตามหาไปจนถึงเมืองยุบลของท้าวกรดสุริการ ได้พระธิดายี่สุนเป็นมเหสีและครองเมืองยุบล ฝ่ายนางทิพเกสรทรงครรภ์ แต่รูปเนรมิตของพราหมณ์พรางไว้จึงมองไม่เห็น นางเดินตามหาลักษณะวงศ์จนเข้าเขตเมืองยุบลได้พบพรานป่าคนหนึ่ง บอกให้รู้ข่าวลักษณะวงศ์เป็นกษัตริย์เมืองยุบลและได้มเหสีองค์ใหม่ นางทิพเกสรเสียพระทัยมาก และขอให้นายพรานพาเข้าถวายตัว ลักษณะวงศ์เห็นพราหมณ์เกสรมีรูปร่างหน้าตาและน้ำเสียง อีกทั้งชื่อคล้ายกับนางทิพเกสรก็สงสัย ส่วนพราหมณ์เกสรนั้นเฝ้ารับใช้ใกล้ชิดจนเป็นที่โปรดปรานมาก ทำให้ลักษณะวงศ์หางเหินจากนางยี่สุนและเหล่าสนมกำนันทั้งหลาย นางยี่สุนอิจฉาพราหมณ์เกสร จึงคิดอุบายใส่ความพราหมณ์ทำกิริยาเชิงชู้สาวกับตน ลักษณะวงศ์หลงเชื่อโดยไม่ไต่สวนความให้ถ้วนที ตรัสสั่งให้นำพราหมณ์เกสรไปโบยและจองจำแล้วประหารชีวิต เมื่อเพชฌฆาตลงดาบประหาร ร่างพราหมณ์เกสรกลับเป็นนางงามและคลอดพระโอรส ลักษณะวงศ์ทราบเรื่องจึงรีบเสด็จไปที่ลานประหาร ครั้นเห็นว่าเป็นนางทิพเกสรก็เศร้าโศกเสียพระทัยอย่างสุดประมาณจนสลบไป ครั้นส่างโศกแล้วจึงสั่งให้เคลื่อนพระศพเข้าเมืองและจัดพิธีถวายเพลิงพระศพอย่างสมพระเกียรติ ต่อมาพระลักษณะวงศ์ได้นำโอรสน้อยไปเลี้ยงดูตั้งชื่อให้ว่าเกสรสุริยวงศ์ จนถึงวันเผาศพนางทิพเกสร วิญญาณของฤาษีมหาเมฆ พระอาจารย์ของพระลักษณะวงศ์และนางทิพเกสรได้ลงมาเปิดโกศนำศพนางทิพเกสรไปทำพิธีชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ และเปลี่ยนชื่อเป็นนางจันทรังสี เมื่อพระลักษณะวงศ์พบว่าศพของนางทิพเกสรหายไป ก็ให้โหราจารย์ทำนายดู โหราจารย์ก็ทำนายว่า มีผู้นำศพของนางทิพเกสรไปทำพิธีชุบชีวิต ทำให้พระลักษณะวงศ์ดีใจมากและคิดจะออกไปตามหานางทิพเกสร เมื่อเกสรสุริยวงศ์โตแล้ว ซึ่งกว่าจะตามหานางทิพย์เกสรพบ ก็ผ่านเรื่องราวอีกมากมาย จนเรื่องราวจบลงอย่างมีความสุข